ถ้าใครรู้จักพวกเขาจะรู้ว่าไม่ใช่คน ก็เพราะเขามีตัวตนที่เป็นควายฉงนนั้นเป็นพี่และมีน้องชื่อว่าฉงายเป็นสองควายที่ช่างสงสัย
วันนี้พี่ฉงนจะไปคืนหนังสือที่ขอยืมจากห้องสมุดฉงายจะไปด้วยกันมา
ไปครับฉงายจะไปหาหนังสือการ์ตูนและนิทานมาอ่านวันหยุดด้วย
จะไปแล้วนะ น้องฉงายไปหรือยังล่ะ
เดี๋ยวครับขอถามสั้นๆข้อเดียว
หือ
ห้องสมุดมีหนังสือเต็มไปหมดแล้วทำไมไม่เรียกห้องหนังสือล่ะครับ
เออเอออืมนั่นสินะ แวะไปถามลุงมะตูมกัน
ไปครับ
หลานๆรู้ไหมครับว่าการเรียนเขียนอ่านสมัยเก่าก่อนน่ะไม่มีหนังสือเรียนที่เป็นเล่มๆอย่างทุกวันนี้ แต่ใช้สมุดไทยคือ สมุดที่ทำจากกระดาษข่อยหรือกระดาษสาแผ่นยาวๆพับทางขวางทบกลับไปกลับมาคล้ายผ้าจีบต่อเนื่องกันเป็นแผ่นเดียว เรียกอีกชื่อหนึ่งว่าสมุดข่อย สมุดไทยนี่บันทึกพงศาวดาร ตำรายากาบกรอนไว้และเก็บไว้ในห้องหรือหอ จึงเรียกที่เก็บความรู้ต่างๆนี้ว่าห้องสมุดหรือหอสมุดยังไงล่ะ ไหนๆมาเจอกับลุงแล้วมีคำที่อยู่ในละครวันนี้ที่จะทบทวนให้หลานๆนะคือจระเข้จะเข้และตะเข้ ฟังคล้ายกันใช่ไหมครับ มาดูคำแรกกันเลย
ฮึ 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 คล้ายแฮะ นี่ขอลอยเพิ่งสังเกตนะครับว่าจะเข้กับจระเข้รูปร่างคล้ายกัน เขาสันนิษฐานว่าเครื่องดนตรีชนิดนี้ เดิมเป็นของชาวมอญ ของโบราณน่ะทำเป็นรูปจระเข้เลยครับ ชะอุ้ยโหยจระเข้มาจริงๆเฮ้ยหนีก่อนละ
จระเข้วิ่งหนีจะเข้ซะแล้ว สรุปว่า จระเข้เป็นสัตว์เลื้อยคลานโบราณตามที่เคยเล่ามา ส่วนจะเข้เป็นเครื่องดนตรีประเภทดีด เรียกชื่อคล้ายจระเข้และยังมีตะเข้สะกดด้วยตอเต่าก็แปลว่าจระเข้เหมือนกันแต่ คำว่าตะเข้และตะเข้ออกเสียงเหมือนกันแต่สะกดและความหมายต่างกัน ตะเข้คือเครื่องลากเข็นของหนักๆทรงเตี้ยมีล้อ ดูอีกครั้งนะครับ ตะเข้และตะเข้ และช่วงนี้ก็มาถึงช่วงของมหรสพหรรษามีเรื่องจระเข้ครับ
จู จระเข้สามพันเป็นชื่อหมู่บ้านไม่ใช่เหรอครับ
อยู่ในจังหวัดสุพรรณบุรีใช่ไหมคะ
ใช่ เป็นที่สงสัยกันมากว่า ทำไมชื่อจระเข้สามพัน
สามพันตัวหรือจระเข้หลายสายพันธุ์ครับ
ที่มาของชื่อนี้มีตำนานเล่าไว้หลายเรื่อง ไปดูมหรสพกันเลยครับ
เย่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  ได้เวลาสนุกสนานสำราญไม่จำเจปลาดุกกระดุกกระดิกเอาไปผัดพริกอร่อยดีเฮ เชิญสิเชิญมามาทัศนาละครฮาเฮ
ชายชราในหมู่บ้านคนหนึ่งเป็นผู้มีจิตใจเมตตาอารีมากโดยเฉพาะต่อสัตว์ทั้งหลาย เล่ากันว่าตามีสัตว์เลี้ยงอยู่ตัวหนึ่ง
เคเอ้ย มาหาพ่อมาเจ้าเค ได้เวลาทำงานแล้ว
สัตว์คู่ใจตาไม่ใช่สุนัข แมวหรือนกอย่างที่ใครๆเลี้ยงกัน อุ๊ย นั่น สัตว์เลี้ยงคุณตาเป็นจระเข้ หมู่บ้านนั้นมีแม่น้ำสุพรรณบุรีไหลผ่านชุ่มชื่นอุดมดีปลาก็ชุกชุมมากแต่
แต่ชาวบ้านจะพายเรือออกไปจับปลาแต่ละทีนี่โอ้ยลำบากมาก เพราะจระเข้ในแม่น้ำนี่มันยุบยับ มันคอยหนุนเรือจนคว่ำ ลากคนไปทำร้าย เลยไม่มีใครกล้าจับปลา มีแต่ตาคนเดียวเนี่ยแหละสบาย <laughs>
ทำไมตาหาปลาได้สบาย ก็เพราะว่าตามีผู้พิทักษ์ หรือมีบอดี้การ์ดนั่นเอง เขาคือจระเข้ที่ตาเลี้ยงมาแต่เล็กแต่น้อย เจ้าจระเข้ตัวนี้จะคอยคุ้มกันไม่ให้จระเข้อื่นๆมาทำร้ายตาผู้เป็นที่รักของมัน ตาจับปลาได้ก็เอามาเลี้ยงดูเจ้าจระเข้ส่วนหนึ่ง ขายส่วนหนึ่ง ทั้งสองรู้ใจกันดูแลซึ่งกันและกันเสมอ อยู่มาวันหนึ่ง เจ้าเมืองสั่งให้ตาไปพบ เพราะชาวบ้านร้องเรียนว่าจับปลาไม่ได้
เรื่องมันเป็นไปยังไงมายังไงเนี่ยตา ทำไมตาออกไปหาปลาได้อยู่คนเดียว ชาวบ้านอื่นๆต่างโดนจระเข้ทำร้ายทั้งนั้น จนไม่เป็นอันได้ใช้เรือใช้แพกันเลย
ตาก็เล่าเรื่องจระเข้ที่แกเลี้ยงไว้ให้ฟังจนหมดสิ้น เจ้าเมืองผู้นี้ก็เป็นคนจิตใจดี จึงเสนอความเห็นว่า
นี่ตา ถ้าจะให้ตาฝึกจระเข้อื่นๆในแม่น้ำ มันจะเชื่องอย่างตัวที่ตาเลี้ยงได้ไหมล่ะ
กระผมว่าน่าจะได้นะท่าน ท่านให้เจ้าหน้าที่ไปสำรวจนับจำนวนจระเข้ในแม่น้ำนั้นว่ามีเท่าไหร่ แล้วเราเลี้ยงอาหารมันให้อิ่มมีพีมัน ธรรมชาติของจระเข้น่ะ จะไม่ทำร้ายใครถ้าท้องมันอิ่มนะขอรับท่าน
เจ้าเมืองให้เสมียนสามคนไปนับจระเข้ นับได้คนละหนึ่งพัน รวมเป็นสามพัน แล้วเจ้าเมืองก็ให้เจ้าหน้าที่เลี้ยงอาหารจระเข้ทั้งหมดทุกๆวัน จระเข้อิ่มหนำสำราญไม่มาทำร้ายชาวบ้านอีกเลย ต่อมาหมู่บ้านนี้ได้ชื่อว่าจระเข้สามพัน ตากับเจ้าเข้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขชาวบ้านก็มีความสบาย ทุกคนในเรื่องใจดีมีเมตตา ถึงตำนานนี้อาจจะไม่ใช่เรื่องจริง เป็ดน้อยก็ชอบ เพราะเล่าถึงคนใจดี
อ่าจระเข้ก็ใจดี
คงจะดีถ้าทุกคนและทุกตัวอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสงบสุขนะครับ
ถึงเป็นมหรสพหรรษาไงล่ะ
เฮงจิจู
แผงนี้ไม่ใช่แผงขายผักหรือแผงขายขนม แต่เป็นแผงขนคอของสิงโต คุณมหัศจรรย์เป็นสิงโต สิงโตคงภูมิใจที่มีแผงคอสวยงามนี้นะคะ แต่ไม่ใช่สิงโตจะมีแผงคอกันทุกตัวหรอกนะ เฉพาะตัวผู้เท่านั้นค่ะที่มี อ๋อ แล้วก็ไม่ใช่เกิดมาพร้อมแผงคอนะ แผงคอจะเริ่มมีตอนอายุประมาณสองขวบ ประโยชน์ของแผงคอสิงโตก็คือ เพื่อบอกทุกคนว่าผมเป็นหนุ่มแล้วนะ พร้อมจะเป็นจ่าฝูง พร้อมจะสร้างครอบครัว อีกอย่างคือเพื่อเสริมความสง่างามน่าเกรงขาม และยังช่วยป้องกันโดนกัดคอยามต่อสู้กับสิงโตอื่น ตอนศึกชิงหัวหน้าฝูงด้วย
ฟังคำถามอีกมากมาย มาสนุกกับสองควายที่ช่างสงสัย ปับปะดับปะดับปับปับปะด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 ับปับเป่า ปับปะดับปะดับปับปับปะดับปะดับปับปับปะดับปะดา ว้า